Hi Hi สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาอีกคาเฟ่หนึ่งแล้วนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศคาเฟ่นี้สวยมาก ชื่อคาเฟ่ว่าจีบฮะคาเฟ่นะคะ อยู่ที่สะพานใหม่ชลบุรีเรานี่นะคะ ข้างๆจะเป็นอเมซอนนะคะ เราเข้ามาทานเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่โอ้โหย้อนแสงอีกแล้วนะคะทุกคนคะเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศภายในร้านให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ นี่วิวพระอาทิตย์ นี่ บอกได้เลยว่าสวยมาก แล้วบรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ จริงมาก เป็นติ่มซำนะคะ อาหารตามสั่ง ดูก่อน นี่ ด้านหน้านะคะ ที่ภายในร้าน ร้านสวยมาก
Like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about.
ด้านหน้าร้านนะคะทุกคน เราเข้ามาแล้ว อยู่สะพานใหม่ จีบฮะคาเฟ่ค่ะ นี่นะคะบรรยากาศโดยรอบ นี่ ด้านหน้านะคะ แล้วก็มี ที่จอดรถกว้างขวาง ดูวิวหน้าร้าน เธอเรียกว่าเมืองจีนเธอ เดี๋ยวไปใส่เสียงใหม่ แล้วก็นี่อีกที่หนึ่งก็คืออเมซอน นี่เลยอเมซอนนี่สะพานนะคะทุกคน เป็นคาเฟ่ติ่มซำน่ารักมาก ใครผ่านมาชลบุรีศรีราชาก็อย่าลืมแวะจีบฮะคาเฟ่กันนะคะ ที่เจ๋งสุดๆนะ ก็คือวิวกระจกที่ติดทะเลเลย ทะเล ดูสิ เจ๋งอะ ทะเลนะคะพระอาทิตย์ตกแล้ว คือสวยมาก